นะ ดีใจไหมคะมางานนี้
ดีใจค่ะ
เป็นคนสุรินทร์ไหมคะ
เป็นคนสุรินทร์ค่ะ
โอ้ยิงโมสโรของยิงเนาะ
เรามีนะเอาไว้นะคะเมื่อใกล้ถึงเวลาก็
จูกาแมวบางโปนตันเตรกมงคแมโน กีฮาวกาสมโภชหลักเมืองจังหวัดสุรินทร์ประจำปี 2566 สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้โบจะพาทุกท่านมาร่วมบรรยากาศงานสมโภชหลักเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะประจำปี 2566 มาดูนะคะว่าบรรยากาศวันนี้แบบโอ้โหดูแล้วประทับใจและก็ปลื้มใจกับคนสุรินทร์มากเลยงั้นไปดูกันปาตะมือพังกระเดียมคุณต้องไม่พลิกกดติดตามช่องของพี่ยพพังเนอร์เตาเซิน ก็เดิมเดอโจโมเฮยขังกนงเนาะกินนางเมียนพงร้านค้าหรือพงเมียนจิตสถาหรือพงนึกสเรนกีนางโม ออยมโฮฟรีพงมนึเมื่อตาเรียนกี แจกตะปี้ประโมงเนาะก็เลยตอนเตร ทำ ตอนเตรประมุยโมงเฮ้ยระบอกกระเรือบออนี่ก็คือกีแจกอันนี้เรียนกีแจกผัดซีอิ๊วเนาะ ก็โมเรื่อยๆ วันเดียววันนี้วันเดียว ก็จะมีห้างร้านหรือว่าบุคคลที่เป็นคนสุรินทร์นะคะ เขาก็จะมาแจกโรงทานก็เริ่มแจกตั้งแต่5 โมงเย็นบอกเลยว่าทุกคน <laughs> ได้ของกินแล้วก็หิ้วกลับบ้านเยอะมากค่ะแล้วก็รู้สึกอิ่มบุญอิ่มใจแทนชาวจังหวัดสุรินทร์มากเลยนะคะที่ วันนี้เราได้มีงานสำคัญคือสมโภชหลักเมืองสุรินทร์แต่จริงๆแล้ว โดยปกติเนี่ยจะจัดในวันที่ 21 นะคะของเดือนสิงหาคมแต่วันนี้ทางจังหวัดสุรินทร์น่ะมีอันนี้ก็เลยเลื่อนมานะคะเลื่อนมาก็ตอนนี้ก็เลย เป็นวันที่ 26 แทนนะคะก็ครึกครื้นมากเลยนะเดินนี่จะชนนะก็เดี๋ยวไปดูวิดีโอยาวๆเลยนะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในงานสมโภชหลักเมืองนะคะ ตมือเวนๆแล้วนะคะเมียเดยคลากันโดยคลาเพราะว่า เนี่ยนางเดินใหญ่โตเวียนลำบากเพราะว่ามันดื้อเวเจริญนะไม่เอาบางปน <laughs> มือมาเดิน ยังกับคลายพ้อง อ่ะตมือเวนๆเลยค่ะเมียนสเดยคลากับนออีการีเนาะโตต่อ อันนี้กระแจกเอ้ยเนาะนี่เรียนนี้อ๋อกระแจกก๋วยจั๊บเรียนนี้ ร้านนี้จะแจกก๋วยจั๊บนะคะ ก็ <laughs>
เอาไว้แล้วนะ
อันนี้ค่ะร้านขายอยู่ที่ไหนคะ
ของพี่เมื่อกี้ทำแซนด์วิชอยู่ไอสลัดข้างหลังโรงแรมนี่ไงค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าน้องเขาไม่ได้ขายตอนนี้
อ๋อค่ะ
ไปจับ แต่เมื่อกี้ทำแซนด์วิชหมดไปแล้วกับกระเพาะปลา
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยค่ะ เบมเรียน
พี่ขายอยู่แมมเมอรี่เปิดอยู่ไหม
เบมเรียนตอนนี้ไม่เปิดค่ะเปิดแต่ด้านหลังสนุกเกอร์กับเอ็มเอ็ม
อ๋อนะคะก็เป็นโรงแรมเก่าของสุรินทร์นะ
ค่ะ แต่ใช่ค่ะ
อ่า
เปิดแต่เอ็มเอ็มกับ
อ่า นี่นะคะก็โรงแรมแมมโมเรียที่ชาวจังหวัดสุรินทร์รู้จักดีเลยเนี่ย
สวัสดีใช่
ตอนนี้ก็เปิดในส่วนของ MM กับสนุกเกอร์นะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก๋วยจั๊บเป็นไงคะก๋วยจั๊บอร่อยไหมคะ
อร่อย อร่อยมากเลยค่ะ
โอ้โห จะงานครั้งนั่นนี่ก๋วยจั๊บชาวสุรินทร์นี่นะ ดีใจไหมคะมางานนี้
ดีใจค่ะ
เป็นคนสุรินทร์ไหมคะ
เป็นคนสุรินทร์ค่ะ
โอ้ยิงโมสโรของยิงเนาะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะที่ให้สัมภาษณ์นะคะ อาโตต่อเนาะ ตานาตาหนูกระลวกคือจับกระตัวนาบันเฮ้ยหนูสัมภาษณ์กันแต่เนี้ย กำเนิดเจริญไห
นอกนั้นมาไปแล้ว
ก็ตุ้ยกระโมนั่นนี่คนตุ้ยจริง คนตุ้ยกระโม คนตุ้ยกระโมนำคนตุ้ยมาพอ
โรงเรียนสาธิตศึกษา
Come on, man.
เยอะมากค่ะเยอะกว่างานช้างอีกนะคะตอนนี้มันเจริญนะเจริญจนงานช้างที่น่าปราตุมุน
การจัดการเรียนการสอน
นึกว่านุหอยบอนศาลหลักเมืองเนาะก็นี่ถนนที่เฮาถนนหลักเมืองเนาะเมื่อราจองโมสักการะศาลหลักเมืองก็โมถนนหลักเมืองแน่โนอีซอย เรียงโอ้ยหนอจำมันบานจำชมซอยมาต้องโตบีบีเนาะหนังบาน
และก็มีโอกาสได้ ทดลองสอน
ต้องนำตมือซอย
เด็กๆโรงเรียนสาธิต
นี่ก็ปันตะยิงโมทีศาลหลักเมืองเลยเนาะวิดีโอนี้เนาะอาจจะเธอเกิด
ใช่ค่ะ
EP ปีเพราะว่า EP
ก็ดิฉันนะคะก็เป็นหนึ่งในคุณครูนะคะที่
ទី មួយ EP មួយ អាច จะเวงเนาะ
ได้ไปทดลองสอนนะคะ
ก็จะทำเป็น2 EP นะคะเพราะว่า EP ดีอันเดียวเนี่ยมันอาจจะ
กับเด็กๆที่ โรงเรียนสาธิตนะคะมศว
ยาวไปนะคะก็ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่จะถึงก็คือศาลหลักเมืองของจังหวัดสุรินทร์แล้วนะคะ
องครักษ์นะคะที่จังหวัดนครนายกนะคะ ซึ่งวันนั้นนะคะก็
ก็คือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นั่นเองที่
มีท่านผู้ใหญ่หลายๆท่านนะคะได้
ชาวสุรินทร์ให้ความเคารพแล้วก็นับถือนะคะ
ดู นะคะ การ
ก็คือถ้าใครมีสิ่งใดก็จะมาสักการะที่นี่นะคะ
กิจกรรมการเรียนการสอนนะคะซึ่ง เราทดลองสอนนะคะกับ
และก็ ท่านสามารถที่จะเดินทางมา
เด็กๆนะคะในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นะคะซึ่ง
เมืองสุรินทร์หรือมาสักการะศาลหลักเมืองได้ก็คือตั้งอยู่ที่ถนนหลักเมืองนั่นเอง
เราก็ได้
แล้วก็เนี่ยค่ะซอยปอยเปรียง
ไปเห็นเทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะแล้วก็
โนอีซอยปอยเปรียงเนอะไม่เอาบางโอนเนอะ
นำความรู้ตรงนั้นนะคะ มาปรับใช้นะคะกับคุณครูของเราทั้ง3โรงเรียนด้วยค่ะ
เอ้ซอยปอยเปรียง
อย่างที่บอกนะครับว่านำเรียนไปยังท่านผู้ปกครองนะครับมั่นอกมั่นใจได้นะครับว่าทุกระดับชั้นตั้งแต่ชั้นอนุบาลนะครับจนถึงระดับ
นี่กีก็น้องเธอพิธีให้เนาะกีนางเมียนพง ผู้ว่าว่าโมเบิกการนะกีนางกีตอนรับก็เคยกี
ชั้น
มัธยมศึกษ
นาง
มัธยมศึกษา
า
สเปีย
ปีที่ 6นะ
นะครับ
พง
และ
คะ
สเปียโพ
ก็ระดับประถมศึกษานะครับเรามีการเซ็นนะครับ MOU ให้ความร่วมมือนะครับเกี่ยวกับบุคลากรทางการศึกษาแล้วก็มั่นใจนะครับว่าในส่วนของหลักสูตรการเรียนการสอน
กิเปียพงสปวดสด ของสุรินทร์ก็คือสปวดพาไม้เนาะใน นางสู้ไว้มือเนอะเคยอ้อน่ะ แล้วก็อันนี้นะคะก็คือพิธีกำลังจะเริ่มแล้วนะคะเขาก็กำลังที่จะ
ของโรงเรียนท้องถิ่นนะครับสามารถที่จะ
ต้อนรับผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะน่าจะมาแล้วก
นะครับ มีการพัฒนานะครับในส่วนของการเรียนการสอนนะครับให้นะครับสูงได้ขึ้นอีกนะครับนี่ก็คือหนึ่งมาตรฐานการเรียนรู้นะครับที่ทางคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองสุรินทร์ของเรานะครับให้ความตระหนักนะครับเป็นอย่างยิ่งเพื่อที่จะส่งเสริมการศึกษาท้องถิ่นของเรานะครับให้ทัดเทียมนะครับกับการศึกษาในหลายๆระดับนั่นเองครับ
็ ผู้ที่มาร่วมงาน เขาก็จะมีการสวมใส่ ผ้าไหมสุรินทร์นะคะ เราก็ไม่แน่ใจว่าคือเขาไม่ให้เข้าไปนะคะก็เลยอาจจะขอถ่ายแค่ข้างนอกเนาะ ให้ดูบรรยากาศนะคะ เดินไปนะคะวิดีโอนี้อาจจะยาวยาวไปเลยนะคะเพราะว่า อยากให้เห็นบรรยากาศ
ซึ่ง
อันนี้จะเป็นเวทีกลาง
วันนี้นะคะ นอกจากเรามีพิธีสมโภชหลักเมือง
อันนี้จะเป็นเวทีกลางนะคะ ก็จะมีการแสดงของเด็กๆแน่นอนนะคะ
แล้วนะคะ เราก็ยังมี
แต่ว่าผู้จัดทำวิดีโอไม่สามารถอยู่ได้จนดึกนะคะก็จะเก็บบรรยากาศแค่นี้ให้เรานะคะ
นะคะผู้มีจิตศรัทธาที่มา ร่วม นะคะเป็นเจ้าภาพโรงทาน นะคะซึ่ง
ไปต่อนะคะ
วันนี้บรรยากาศบ้านนอกนะคะหลายๆโรงทาน
ก็ต้องขอบคุณทุกร้านค้าแล้วก็คนในเมืองสุรินทร์ที่ช่วยเหลือกันในงานนี้ให้เกิดขึ้นนะคะ
ก็เริ่มแจก นะคะขนมนมเนยให้กับพ่อแม่พี่น้อง นะคะประชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์ที่มาร่วมงานในวันนี้
รู้สึกว่าทุกคนได้อิ่มในหนึ่งวันที่อิ่มของเขาเนี่ยมันมีค่ามากนะคะสำหรับ
ด้วยนะคะ
คนคนหนึ่งเนาะมันมีความหมายมาก ก็ เนี่ยก็ ออกุล เมเอาบางโอนเดโมโจ เดโมเจระบอกซีอินเนนก็ออย อาราเดโมจุยการนี้
ค่ะตอนนี้ นะคะน้องๆหนูๆนะคะที่
ออยเมียนกิจการออยเจริญรุ่งเรืองเนาะเพราะว่ามือว่า
เวทีกลางนะคะ เราแอบ
มันดึกกีจะเอกเนาะกีบานซี
เห็นนะคะน้องๆจากบ้านแสงเพลง
กีบานโอยนี่ นี่เต้าหู้เอาเฮ้ยเต้าหู้
มาเตรียมความพร้อมแล้วนะคะ
บางตอนนี้ก็มาโฮบเต้าหู้
เวทีกลางมีการแสดงหลังจากเสร็จสิ้นพิธีสมโภชหลักเมืองนะคะส่วนเวทีเล็กนะคะ
อาจจะเดยาน อาตมือนี่กีแจกด้วยนี่นะนี่แจกเนวความดึกแถวๆเนาะอาตมือตัวอย่างกีแจกโฮมเนาะ
ที่ติดกับถนนทางด้าน ซุ้มพระนะคะก็จะมีการแสดงจาก
แล้วก็ไปดูตัวอย่างการแจกอันนี้
น้องๆหนูๆนะคะจาก
กับข้าวอยู่นะคะอันนี้ก็ยังมีการแจกอยู่นะ
โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองสุรินทร์ด้วยค่ะ
ก็จะเป็น
ครับในช่วงนี้นะครับบรรยากาศก็ยังคงเดินได้นะครับใน
เนี่ยค่ะอันนี้ก็คือ น่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวเขาแจกก๋วยเตี๋ยวนะคะเนี่ย
ระดับมัธใหญ่นะครับแล้วก็ mark จุดนะครับหา location นะครับในช่วงเวลาประมาณ
ก็ยังอยู่ เนี่ย
19:30
ก็จะมีการแจกก๋วยเตี๋ยวนะคะ
น. นะครับจะใหญ่จะเต็มนะครับอย่างแน่นอนนะครับ
ตอนนี้สามารถไปสำรวจโรงทานต่างๆได้นะคะว่าเรามีเนื้ออะไรไว้นะคะเมื่อใกล้ถึงเวลาก็ไปที่จุดหมายของเราค่ะ
ใช่ครับ
การแสดงแล้วนะคะว่าแสดงตรงไหนนะคะอันนี้ก็จะเป็นแจก ลูกชิ้นนะคะโอ้เด็กๆโอ้ ลูกชิ้นนะค เดี๋ยวไปดูเพลงอะว่าเขาเปิดเพลงเขามีการรำหรือเปล่าหรือว่าไง อ๋อ กิเมียนเริ่มนะ อาตมือเริ่มนะแมวบางปน ค่ะแมวบนคงจะชอบบรรยากาศสมโภชหลักเมืองของสุรินทร์เนาะประจำปี 2566 ก็บานออกอิ่มอุ่นอิ่มใจเนาะก็อันนี้กัน EP 1เนาะก็น้องมือไม่เพชรเนอร์กดมือ EP 2นี่ก็ไม่เพชรกดติดตามกดแชร์แล้วก็เซมรัวคณิยมบานเนาะพยมนองออมมากๆเลยเลยบานสลับแมวบางโปเนาะหรือแม่โปนค่ะจองแลเพลงเนียนก็อันนี้ก็โบขอจบ EP 1ก่อนนะคะเพราะว่ามันจะยาวเนาะโบก็ดีใจมากที่ได้มาร่วมงานสมโภชหลักเมืองสุรินทร์นะคะ ก็อย่าลืม ดู EP 2 ต่อไปนะคะ วันนี้ขอจบก่อนนะคะ ไปกับบรรยากาศสวยๆค่ะ มันทำไมอ่ะ